Hello ทุกคนค่ะ มาอยู่กับสิริลภัส Story ยาวไปอีกนะคะวันนี้ One Day with สิริลภัสนะคะ จะพาไปทำอะไรบ้าง วันนี้มีภารกิจค่ะ จะต้องพาคุณพ่อไปฉีดวัคซีน ที่สถานีกลางบางซื่อ ถ้าเกิดคนอายุเกิน 75 ไปเนี่ย ไปแล้วก็ walk in แล้วก็ฉีดได้ฟรีเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าให้คนติดตามอ่ะฉีดได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นยี่ห้ออะไรซีโนฟาร์มหรือว่า Astrazenica นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ 8:30 แล้วต้องออกจากบ้านแล้ว พาพ่อไปฉีดวัคซีนกัน ตอนนี้ผู้โชคดีของเราพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่งตัวเป็นลุงอะไร ไป พร้อมยัง มุ่งหน้าไปสถานีกลางบางซื่อ วันนี้การฉีดวัคซีนจะมีคนเยอะหรือเปล่า ต้องรอนานไหมทำอะไรบ้าง ดีเลยจะได้เป็นการรีวิวการฉีดวัคซีนกันไปเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็มีภารกิจที่จะเอาพ่อไปฉีดวัคซีนใช่ไหม แล้วเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะไปซื้อของ ซื้อไก่ ซื้อของสด ซื้อน้ำมัน ซื้อทุกอย่าง เพื่อที่จะมาเตรียมทำข้าวกล่องนะคะ แล้วเดี๋ยวมิวก็จะช่วยด้วยตอนเย็น แต่ว่าตอนนี้ไปปฏิบัติภารกิจตอนเช้าก่อน จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มีรถเมล์ฟรีบริการนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปตรงอาคารด้วย จะได้ไม่ต้องเดินไกล เดี๋ยวต้องหาที่นั่ง แล้วหมิวจะเป็นฝ่ายต้องไปยืนต่อคิวซึ่งยาวมาก คนเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุ มาพร้อมคนติดตาม ซึ่งตอนนี้แถวยาวเหยียดยาวไปถึงนู่นแล้วว่านะคะพี่หาเขาหาเก้าอี้กันตรงไหนอะคะ
เก้าอี้ไหนครับเก้าอี้
เก้าอี้ใช่จะให้
เราปกติเราจะเรียงไว้ด้านในแต่ตอนนี้คนมันมาในเวลาตอนนี้ตอนเย็นยังไม่มีคนเลยครับ
เหรอ
ใช่ไม่มีเลยโล่งมากเลยตอนเย็นแต่ตัวคน
ตอนเย็นกี่โมงอะ
ตั้งแต่บ่าย4 โมงเย็นบ่าย5 โมงเย็นก่อนปิดนะครับ
แต่
คนมา
ว่ามันจะหมดหรือเปล่าหรือว่า
ลง ไม่มีหมดครับ
เหรองั้นหนูมาตอนเย็นก็ได้ใช่
ตอนเย็นก่อนปิดนะครับก่อน6
หนูมาตอนเย็นดีกว่าป่ะ
โมงเย็นเราปิด6 โมงเย็นนัดเก็บตรงนี้ครับ
กลับบ้านก่อนเลยงั้นอะ เขาบอกว่าให้มาตอนช่วงประมาณ บ่าย 3บ่าย 4อะไรเงี้ยค่อยมาใหม่ อ่ะ เอาอีดอกเมื่อกี้ลืมกดอัด สถานการณ์ของเราตอนนี้นะคะก็คือคนเยอะมากแล้วเราก็ได้คำแนะนำจากพี่พนักงานอะบอกว่า ตอนประมาณ3 โมง 4 โมงอะไม่มีคนเลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนแล้วเราค่อยมาใหม่เพราะว่าแถวที่รอก็คือแบบยังไม่เห็นความสิ้นสุดเลยอะตกลงฉีดวันนี้นะ มีเรื่องข้องใจอะไรกับดิฉันหรอคะ หนูมาชื่นใจหน่อยเร็ว มาชื่นใจหน่อยเร็วขอมาชื่นใจหน่อยชื่นใจหมาหน่อย ขอชื่นใจหมาหน่อย มา ขอชื่นใจหมาหน่อยมาเร็วขอชื่นใจหน่อยเร็วมาชื่นใจหน่อย แม่งกว่าทุนตีนชิบเป่งมา ตอนนี้นะคะกลับมาจากบางซื่อแล้วเพราะว่าคนเยอะมากคาดว่าน่าจะใช้เวลานานในการรอในการฉีดวัคซีนก็เลยให้พ่อกลับมารอที่บ้านก่อนเดี๋ยวสักประมาณ3 โมง 4 โมงอย่างเงี้ยค่อยวนไปดูใหม่ถ้าเกิดว่าคนน้อยก็จะได้ฉีดเลยแต่ถ้าเกิดคนยังเยอะอยู่เดี๋ยวก็รออีกสัก 2-3 วันก็ได้นะคะเพราะว่าของพ่อเนี่ยเขาให้ walk in เข้าไปได้เลย เขา78แล้วไงใครเห็นหน้าเขาบอกไม่ถึง เคยมีเพื่อนมาบ้านใช่ปะก็คือแบบมานั่งแบบกินเหล้ากันอะไรเงี้ยมันสนุกอะข้างล่างมันสนุกแกก็คงแบบยังไม่อยากขึ้นเว้ยแกก็นั่งอยู่ด้วยเพราะว่าข้างล่างเขาแบบคือมีนักดนตรีมาแบบเล่นกีตาร์เล่นเปียโนอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็ร้องเพลงกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็สนุกใช่ไหมเขาก็อยู่เว้ยเขาก็อยู่แล้วแบบเขาก็ขอเพลงอะไรเงี้ยเอลวิสเขาก็ร้องเว้ยแล้วแบบ <laughs> ความพีคกันเลยว่าเหล้ามันก็หมดแล้วมั้ง เขาก็ไปเอาเหล้าที่แบบเก็บเป็นความลับของเขาอะออกมาแบบอ่ะเอาอันนี้ไปกินไหมลูกเอาอันนี้ไปกินไหมลูกขนเหล้ามาหมดเลยจ้ะ แล้วพอตอนจะขึ้นนั่งอยู่จนถึงแบบตี 1ได้มั้งอะปกติก็คือ 2 ทุ่มนอนแล้วนะเพื่อนก็ถามหุยพ่อยังวัยรุ่นอยู่เลยอายุเท่าไหร่เนี่ยก็หันมาบอกอุ้ยจะ80อยู่แล้วทุกคนแบบโห วัยรุ่นมากโอ้ยเดินยิ้มแบบนั่งต่อไม่ไปไหนเลยอะตอนแก่ไปจะเป็นแบบนี้ปะวะไม่แน่อาจจะไม่อยู่ถึงแก่ก็ได้ วันนี้มีภารกิจค่ะที่จะต้องอัดแก้ ลิปซิงค์กับเพลงใหม่ วันก่อนอัดเพลงเก็บรักไว้ feel แบบได้มาก หน้าเนอร์แบบมามาก มาเช็คเทปปุ๊บอีสัตว์เบอร์หน้ากูชัดข้างหลัง อีกล้อง <laughs> แกทำให้ฉันดูโง่เดี๋ยวนั่งตัดวิดีโอ ลูกค้าได้ส่ง ครีมมาให้รีวิวขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสำหรับความเอ็นดูความกรุณายูทูบเบอร์มือใหม่อย่างดิฉันเราได้ทำการทดลองเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายวันนี้ของภารกิจเยอะเหมือนกันนะเนี่ยบ่าย 3:30แล้วนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าวัคซีนอะที่ฉีดวัคซีนอะคนเขาแบบว่าซาซาลงหรือยังนะคะเดี๋ยวแอบไปวนดูก่อนถ้าเกิดว่าซาแล้วเนี่ยก็จะได้ให้พ่อฉีดเลย ลงมาข้างล่างก็คือมีทีมงาน <laughs> หมักทีมงานทำอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวเขาเตรียมเข้ากล่องนะคะ ใครจะไปทำพรุ่งนี้กัน แต่ว่า ตอนนี้เราจะ ไปฉีดวัคซีนก่อนทุกคนสู้เขานะคะ ทุกคนสู้เขานะคะ ไปฉีดวัคซีน ไปฉีดวัคซีน กลับมาอีกรอบแล้วนะคะมาดูว่า คนจะน้อยลงหรือยัง พาผู้สูงอายุมาฉีดวัคซีนนะคะต้องลงทะเบียน
ครับผมขออนุญาตดูบัตรหน่อยครับ บัตรอะไรครับ บัตรประชาชนครับ มากันสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฉีดด้วยไหมครับ
ฉีดอะไรอะคะวัคซีนอะไรอะ
Astrazenica ครับ
อ๋อฉีดได้ปะคะ
ได้สิครับ
เฮ้ยได้ฉีดปะ
โอเค ถือไว้ด้วย
โอเค ได้ฉีดวัคซีนด้วยเฉย ไปพาพ่อมาแล้วก็ได้ฉีดเฉยแต่เราได้ฉีดแอสตรานะ จะเป็นยังไงบ้างวะ อ่ะพร้อมยัง รู้สึกเซอร์ไพรส์คือไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้กูจะตุยเย่ไหม อันนี้เราวัดความดันนะคะถ้าเกิดว่าความดันปกติเนี่ยก็คือ จะสามารถผ่านไปลงทะเบียนได้แต่ถ้าเกิดความดันไม่ปกติก็ยังไม่ผ่านนะคะ
เย็นเย็น
ต้องเท่าไหร่ถึงผ่านคะ
160ค่ะ
ตอนนี้ความดันพ่อยังไม่ผ่านนะคะมีความดันไปที่180เขาเลยให้มานั่งรอพักก่อนเมื่อกี้เดินมาจากรถไงก็เลยรู้สึกว่าแบบ ความดันน่าจะแบบขึ้นนิดนึง คนแก่เนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นั่งพักสัก10 ถึง 15 นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เป็นจุดๆเลยนะคะค่อนข้างเป็นระเบียบ แล้วก็คนน้อยด้วยคนไม่เยอะ สรุปก็คือตัวกูเองฉีดไม่ผ่าน169นะคะเราต้องการที่165เท่านั้น อีกนิดเดียว เย้ เหมือนเล่นเกมโชว์เลยอะ
มาหน่อยนี่ลงเลยนะ
ลุ้นนะคะทุกคนตึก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 
ไม่รอดครับ
คุณได้ไปต่อหรือเปล่า
ไปเลย
และความดันที่ได้คือ160ขึ้นไปไม่ผ่านดิฉันได้มาที่115เท่านั้นค่ะ จำเลขนี้ไว้ค่ะ115อ้าวแล้วพ่อหายไปไหนวะ ได้ใบมาแล้วนะคะลงทะเบียนนะคะ กรอกเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ station ต่อไป พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะ ไม่ดุเลยสักคนเดียวแบบพูด ดีมาก เรากำลังจะได้วัคซีนกันแล้วค่ะอันนี้เข้าไปรอในนี้ใช่ไหมคะ จะได้ฉีดวัคซีนแล้วจ้า พ่อกลัวป่ะ พ่อกลัวป่ะ กลัวไหม
กลัวอะไร
กลัวฉีดไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเว้ยเก่ง
ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
เขาเก่งเว้ย แล้ว เดี๋ยวลงมาตรงนี้ได้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รับใบสีชมพูแล้วก็ ถ้าจะไปฉีดตรงนู้นมั้งคะ เราจะได้ใบสีชมพูแบบนี้มานะคะตรวจก่อน เดี๋ยวค่ะกล้องนะคะไป ได้ใบนี้แล้วเราก็จะไปจุดที่3ซึ่งก็คือจุดที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ เราต้องนั่งลงและรอ รอคิวค่ะรอคิวฉีดค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังฉีดอาจจะมีคลื่นไส้ปวดตามตัวปวดกล้ามเนื้อนะครับ บางคนก็อาจจะมีไข้เนาะก็ถือเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวหาไว้เนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะของคุณพ่อ
ขั้นเนื้อขั้นตัว
เหลือขั้นตัว
ปวดตามตัว
ปวดตามตัว
คลื่นไส้
คลื่นไส้
นะครับเวียนหัว ก็กินพาราเซตามอลได้นะครับถ้ามีไข้เนาะ กินน้ำเยอะๆวันนี้กินน้ำมาได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
ก็เดี๋ยวกินน้ำเยอะๆต่อเนาะ สัก 2-3 วัน
ต้องนั่งสังเกตอาการกี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Astrazenica เข็มที่1ของหมิว ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฉีดเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปนั่งพักรอดูอาการ30 นาทีถ้าไม่มีอะไร ก็เรียบร้อยกลับบ้านได้ ความรู้สึกตอนฉีดเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไม่มีความรู้สึกเลย คุณหมอแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็นั่งสังเกตอาการเยอะๆในที่นี้ก็คือฉันจะดื่มให้หมดขวด กลับไปห้ามกินเหล้า เศร้าเลย ครบแล้วนะคะ30 นาที มีอาการอะไรบ้างหรือเปล่าคะคุณกิตชัย
มีการอยากดริงเบียร์
ไม่มีอาการ อยากดื่มเบียร์อะไรเขาให้งดแอลกอฮอล์เว้ย ตอนนี้ใกล้6 โมงแล้วนะคะก็คือเวลาแบบใกล้ปิดแล้วอะแนะนำว่าควรมาตอนเนี้ยประมาณ4 โมง3 โมง 4 โมงอย่างเงี้ยคนไม่มีเลยเมื่อเช้ามาคนเพียบเลยนะคะมันจะได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างหรือเปล่าแต่หมิวคิดว่าหมิวทนมือทนตีนไม่ค่อยเป็นไรหรอก วันนี้จะมารีวิวการฉีด Astrazenica ครบ1 อาทิตย์แล้วนะคะ ไม่เกิดอะไรขึ้นกับสิริลภัสเลย ฉีดมาวันแรกใช่ปะก็ กินยาแล้วก็นอนเลย วันที่2ก็คือไปแจกข้าวให้กับคนไร้บ้านทั้งวันไม่เป็นไรเลยมีปวดหลังแต่ไม่ได้ปวดหลังเพราะฉีดวัคซีนนะปวดหลังเพราะยืนทำข้าวกล่อง นอกนั้นเอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะหรือเขาฉีดน้ำเกลือให้หนูปะวะ ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะคะ ก็สำหรับ Astrazenica เข็มแรกนะคะ เข็มต่อไปก็น่าจะประมาณกันยา แต่จริงๆแล้วว่าหมิวก็จองวัคซีนทางเลือกไว้ก็คือโมเดอร์นานั่นแหละ เราอยากได้วัคซีนทางเลือกค่ะ ไม่รู้ว่าตอนที่EP นี้ออกไปนะคะ เขาจะยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดยังมีอยู่อ่ะ อยากให้ทุกคนพาผู้สูงอายุไปค่ะ ไปเลย แล้วเขาสามารถฉีดให้ผู้ติดตามได้2คนเลยนะ สถานีกลางบางซื่อระบบจัดการดี พี่ๆทุกคนน่ารักมาก ตอนนี้วัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่เราเลือกเองค่ะ แต่ตอนนี้มันเลือกไม่ได้ก็ต้องฉีดไปก่อน <laughs> ฉีดวัคซีนแล้วก็อย่ากาดตกนะคะ ยังคงต้องป้องกันตัวเองอยู่นะคะ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลจากโควิด ไม่รู้จะต้องอวยพรคำนี้ไปอีกสักกี่ปีกัน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย